สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์เนาะก็มาให้ความรู้เรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆก็พูดเรื่องนี้มานานแล้วนะครับเนาะแต่ว่าไม่ได้รวบรวมวิธีการรักษาให้เห็นโดๆมาให้ชัดๆให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ก็คือวันนี้จะพูดถึงเรื่องเทคนิคในการแก้ไขภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับเนาะไปต่อเลยเนาะก็ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ กดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างให้กับ DRK Channel ของเราพวกเราด้วยเนาะดูโลโก้สีน้ำตาลทองนี่เป็นสำคัญเลยนะครับ ก็ Ptosis หรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยจริงๆถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยเราดูไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเป็นหรือไม่เป็นดูสองตานี้นะครับเนาะนี่ข้างขวาคนไข้นะครับ นี่ข้างซ้ายคนไข้สังเกตว่าข้างซ้ายเนี่ยปรือนิดนึงสังเกตไหมครับเนาะชั้นจะดูหนากว่าฝั่งขวานิดหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยขนตาเนี่ยจะบังตาดำมากกว่าข้างซ้ายไอ้ข้างขวาคนไข้นิดนึงคือถ้ามันต่างกันไม่มากมันก็ดูน่ารักดีนะครับ แต่ถ้ามันต่างกันมากๆเนี่ยมันมันดูไม่น่ารักแล้วนะครับ มันดูเป็นความผิดปกติ แบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ในฝรั่งเนาะหน้าตรงนะข้างขวาข้างซ้ายเนาะข้างซ้ายจะปลือมากกว่าข้างขวานะครับเนาะก็ที่จะบอกคือภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยนะครับเนาะก็เจอได้บ่อยนะครับเนาะถ้าไม่ได้สังเกตเนี่ยอาจจะคิดว่าไม่มีอะไร แต่ถ้าเราสังเกตเรียนรู้จากคลิปเหล่านี้ที่ผมติวพวกเรามาประมาณสัก สี่ห้า ปีแล้วเนี่ยนะครับเนาะเราจะสังเกตคนไข้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับที่วิธีวัดของหมอก็จะมีกันนะครับ ก็ผมให้รู้จักค่าตัวนี้แล้วกันเขาเรียกว่า เอ็ม อาร์ ดี วัน นะครับคือวัดเขาวัดจากเวลาเรามองตาคนไข้มันจะมีไฟสะท้อนใช่ไหมครับตรงรูม่านตานะครับไปจนถึงขอบตาบนขนตาบนเนี่ยระยะเราเรียกระยะนี้ว่า เอ็ม อาร์ ดี วัน ย่อมาจาก margin marginal นะครับ reflex distance หนึ่งนะครับเนาะถ้าระยะอันนี้น้อยแสดงว่าเปลือกตามันปลือโทษนะครับเปลือกตามันปลือนะครับเนาะถ้าระยะนี้มันน้อยเนี่ยเปลือกตามันก็ปลือนะครับเนาะเนี่ยถ้าระยะนี้น้อยแสดงว่าตามันปลือนะครับเนาะก็เป็นความรุนแรงในการเกิดกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับเนาะแล้วก็อย่างอื่นที่คุณหมอก็จะเช็คเช่นไอ้ปลือแล้วเรื่องนึงนะครับแล้วก็สามารถขยับขึ้นขยับลงได้มากน้อยแค่ไหนมันเป็นการเป็นการบอกถึงกล้ามเนื้อตาเนี่ยมีแรงเหลืออยู่แค่ไหนนะครับคือถ้ามันยังขยับได้ดีนะครับต่อให้มันอ่อนแรงลงหน่อยเนี่ยมันก็สามารถเซตให้มันใกล้เคียงกับข้างได้นะครับแต่ถ้าขยับเปลือกตาแทบไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้ก็ต้องมองหาว่าซอสของแรงที่จะเรามาใช้หลังผ่าตัดเนี่ยอาจจะต้องเป็นที่อื่นซึ่งอันนี้จะเป็นเหตุผลหลักในการที่ทำให้เราเลือกวิธีการผ่าตัดว่าจะใช้การผ่าตัดแบบไหนซึ่งเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับเนาะคร่าวๆส่วน เอ็ม อาร์ ดี ทู ก็ช่างมันไม่ต้องมาสนใจเนาะอันนี้ก็ปกติเนาะขอบตาดำเนี่ยนะครับเนาะถ้าเป็นขอบตาดำด้านล่างเนี่ยนะครับมันจะพอดีกับขอบ ไอ้ขอบตาดำกับขอบตาล่างเนี่ยมันจะเหมือนเขาเรียก sunset ก็คือขอบเส้นรอบวงจะแตะกับตาขอบตาล่างพอดี แต่ตาบนเนี่ยนะครับเปลือกตาบนจะบังลงมานิดนึงนะครับบังขอบตาดำลงมานิดนึงนะครับแต่ถ้าเปิดขึ้นไปหมดเลยเนี่ยเห็นตาดำกลมๆสามร้อยหกสิบองศาเลยเนี่ยอันนี้คือตามันเหลือกมากเกินไปนะครับก็ต้องสงสัยโรคอื่น นะครับอย่างเช่นหน้าที่เจอบ่อยในบ้านเราก็พวกทาราเป็นพิษเป็นต้นนะครับเนาะ ก็การความรุนแรงก็แบ่งเป็น ตกสองมิลสามมิลสี่มิลแล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือประมาณ mild หรือไม่ก็ moderate นะครับ severe นี่นานๆเจอทีนะครับเนาะ เนี่ยตาปรือประมาณนี้นะครับ สาเหตุก็แบ่งง่ายๆเป็นสองอย่างเนาะก็คือเป็นตั้งแต่กำเนิดกับเป็นมาภายหลังนะครับเนาะเป็นตั้งแต่กำเนิดเนี่ย ก็เจอมาประปรายนะครับเนาะนี่จะเป็นสาเหตุส่วนใหญ่เลยแต่หลังๆเนี่ยนะครับที่ผมเจอคือเจอคนไข้หลังผ่าตัดไอ้หลัง โตมาแล้วเนี่ยมีมีปัญหาเรื่องตาปรือเกิดจากอะไรได้บ้างอุบัติเหตุบริเวณใบหน้าโดยเฉพาะเปลือกตาการที่สองที่งานผมเจอบ่อยมากๆคือไปทำผ่าตัดศัลยกรรมตามาจากที่อื่นแล้วก็ทำให้มีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อตานะครับเนาะฉีกขาดออกจากตัวเปลือกตา ทำให้คนไข้ลืมตาไม่ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับเนาะและข้อที่สามคืออายุมากขึ้น นะครับข้อสองข้อสามเป็นเรื่องที่เจอบ่อยมากๆเลยนะครับส่วนข้อหนึ่งเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะ relate กับอุบัติเหตุอยู่แล้วซึ่งมันก็แยกโรคได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็การผ่าตัดตาสองชั้นกับการแก้ไขกล้ามเนื้อตาเนี่ยมันก็คล้ายๆคล้ายๆกันเป็นหัตถการที่ทำเพิ่มขึ้น เหมือนทำตาสองชั้นนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามัน extend ลงมาที่กล้ามเนื้อตาแล้วก็มาตัด ตกแต่งแก้ไขกล้ามเนื้อตาอีกนิดนึงนะครับเนาะประมาณนี้ ความยากของกล้ามเนื้อตาการผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตาคือทำยังไงให้สองข้างมันเท่ากัน นี่คือเรื่องที่ยากที่สุด นะครับเนาะก็วันนี้จะมาแจกแจงเทคนิคในการทำนะครับก็สองอย่างคืออันหนึ่งที่หนึ่งเขาเรียก levator advancement ก็คือกล้ามเนื้อตามันยังมีแรงอยู่นะครับเพียงแต่ว่าความตึงตัวโทนมันน้อยไปหน่อยแล้วก็ set tone ให้มันดีนะครับเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า levator advancement นะครับคือย้ายกล้ามเนื้อตามาเกาะในตำแหน่งใหม่ที่มันดีขึ้นดูในคลิปนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นดาราเนาะน้องหยกเนาะไปทำตามาจาก สถานพยาบาลที่หนึ่งนะครับเนาะแล้วก็มีปัญหาข้างขวาคนไข้เนี่ย ตามันปลือมาหน่อยแล้วก็มีชั้นหลายๆชั้นนะครับซึ่งผมก็สงสัยแล้วว่าน่าจะมีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อตา ผ่าตัดเข้าไปก็เป็นอย่างที่ว่าจริงๆนะครับมาดูในคลิปเนาะ อันนี้ก็รื้อข้าง ข้างซ้ายคนไข้ก่อนนะครับก็ปลือนิดหน่อยแต่ว่าไม่หนักเท่าไม่หนักเท่าข้างข้างขวาเนาะ เห็นว่ากล้ามเนื้อตามีพังผืดเกาะเต็มไปหมดเลยนะครับเนาะเนี่ยผมต้องรื้อพังผืดออกให้หมด มันเป็นไปได้ว่าตอนที่เขาผ่าตัดเนี่ยเขาผ่าตัดเลยกล้ามเนื้อตาเข้าไปนะครับทำให้กล้ามเนื้อตามันหลุดออกจากขอบเปลือกตาล่าง นะครับ อ่าทีนี้มาดูตาซ้ายฝั่งที่หนักของของน้องหยกเนาะ ถ้าสังเกตว่าพังผืดเต็มไปหมดเลยนะครับเนาะ ผมต้องรื้อพังผืดหลุดออกมาให้หลุดออกจากเปลือกตาให้หลุดออกจากกล้ามเนื้อตานะครับ โดยเฉพาะขอบบนตรงเนี้ยนะหรือกล้ามเนื้อตาให้หลุดออกมาเพราะกล้ามเนื้อตามันขาดแล้วมันไปเกาะอยู่ข้างบน ต้องปล่อยลงมานะครับแล้วก็เย็บกลับมาในตำแหน่งเดิม ในตำแหน่งเดิม นะครับที่ tarsal plate ให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำ Levator Advancement ลงมา ทั้งสองข้างนี่ให้เห็นชัดๆเนาะ สวยไหม อันนี้ก็เป็นตาซ้ายคนไข้เนาะ อันนี้สไตล์ผมคือผ่าตัดไร้เลือดเนาะ อันนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อตานะครับเนาะ ดูภาพเคลื่อนไหวนิดหน่อย ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันบาดเจ็บที่ขาดตรงนี้เลยนะครับเนาะ หลุดออกจากเปลือกตานะครับ แล้วก็แก้ไขโดยดึงกล้ามเนื้อตาลงมา fix ในตำแหน่งที่เรียกว่า tarsal plate ให้มันใกล้เคียงของเดิมที่สุดนะครับ หลังผ่าตัดน้องหยกก็สวยงาม ดูตาเนาะ ลืมตาได้ดีขึ้น ชั้นตาสวยเหมือนเอ่อมีตาสองชั้นมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับเนาะ สวยงามไม่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอีกแล้วนะครับเนาะ อันนี้คือสาเหตุที่เจอบ่อยหลังหลังจากเป็นหลังจากเกิดมาแล้วนะครับเนาะ ก็คือเกิดความผิดพลาดจากการผ่าตัดทำตาเนาะ ก็มาแก้ไขกัน หรือรายนี้ก็เป็นเคสที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะ กล้ามเนื้อตาข้างขวาอ่อนแรง อ่อนแรงไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่มีแรงในการขยับเปลือกตาเลยนะครับเนาะ เป็นคนไข้เคสพม่า แล้วก็น่าจะไปผ่าตัดแก้ไขตา ทำตาสองชั้นมากับคุณหมอที่ไม่ได้มีความชำนาญเรื่องการแก้ไขกล้ามเนื้อตาเนาะ แล้วก็มาเจอเรา แล้วก็จัดการแก้ไขให้ ก็ตรวจแล้วกล้ามเนื้อไม่มีแรงเลย เห็นไหมฮะเนาะ มีแผลจากการผ่าตัดครั้งก่อนนะครับ ก็ผ่าตัดแก้ไข ย้ายเอากล้ามเนื้อหน้าผากลงมาเกาะเปลือกตานะครับ อันนี้ต้องทำแบบคนไข้รู้ตัวเนาะ เห็นไหมย้ายกล้ามเนื้อจากหน้าผากนะครับลงมา งั้นอนาคตคนไข้จะลืมตาต้องเลิกหน้าผากนิดหน่อยเพื่อให้ลืมตาขึ้นนะครับ หลังผ่าตัดก็สวยงามเนาะ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นเครดิตอาจารย์นุ่นเนาะ ที่ทำไว้สมัยนู้นแหละแล้วขออนุญาตเอาเคสแกมาให้ดูกันเนาะ ก็หลายๆรายที่มาด้วยกล้ามเนื้อตาแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Levator Advancement เทคนิคนะครับ หรือจะเป็นเทคนิค Frontalis Transfer เอากล้ามเนื้อหน้าผากย้ายลงมาเนี่ยก็ทำตลอดอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า Frontalis จะใช้น้อยกว่า เพราะว่าโอกาสเจอคนไข้ที่กล้ามเนื้อตาไม่มีแรงเลยเนี่ย มันเจอน้อยกว่านะครับเนาะงั้นหลายๆที่ให้ดูก็จะเป็น Levator Advancement ส่วนใหญ่เนาะ เคสนี้ก็ผ่าตัดได้สักเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ครบ สองสาม เดือนจริงๆ แล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูป before after มาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็อีกรายหนึ่งเนาะ เหมือนกันนะครับ ไปทำตามาจากที่อื่นเช่นกันนะครับ แล้วก็มีกล้ามเนื้อตาบาดเจ็บทั้งสองข้างเลยครับ นี่คือความสวย ตาปลือนะครับ แล้วก็เบ้าตาโบไปเลยนะครับเนาะ ก็แก้ไขสวยงามภายในเจ็ดวัน งามไหม สุดๆเลยนะครับ หลายๆรายก็การทำตาสองชั้น การแก้ไขกล้ามเนื้อตาเนี่ยก็ทำไปด้วยกันได้นะครับ บางรายเป็นไม่มาก ก็ถือโอกาสจัดกล้ามเนื้อตาให้ไปเลยนะครับ ก็สวยงาม สวยงาม สวยงามนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็สุดท้ายสรุปได้ว่านะครับ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับเนาะ ก็เจอได้บ่อยประมาณนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตเนาะ โดยส่วนใหญ่เจอข้างเดียวมากกว่าสองข้างนะครับ แล้วก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ ข้างซ้ายเจอบ่อยกว่าข้างขวานะครับ ก็มีสองแบบคือเป็นตั้งแต่เกิดกับเป็นภายหลังนะครับ ตั้งแต่เกิดนี่เกิดมาก็รู้แล้วแหละครับว่ามันไม่เท่ากัน แต่เป็นภายหลังเนี่ยที่เจอบ่อยๆก็จะมีอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งคืออุบัติเหตุเปลือกตาเลยนะครับ อันที่สองคือทำศัลยกรรมตามาแล้วมีความผิดพลาดนะครับ อันที่อันที่สามคือเอ่อ ลืมไปแล้วอะไรนะ อันที่สามคือ senile คืออายุมากขึ้น อันนี้ก็เจอบ่อยนะครับเนาะก็หลักๆการแก้ไขก็จะมี สอง อย่าง คือถ้ากล้ามเนื้อตายังมีแรงก็ทำ levator advancement แต่ถ้ากล้ามเนื้อตาไม่มีแรงก็ต้องไปขโมยกล้ามเนื้อมัดอื่นมา ก็คือเราใช้ frontalis transfer ประมาณนี้นะครับเนาะใครมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับ ก็ปรึกษา คุณหมอศัลยกรรมตกแต่งนะครับ หรือคุณหมอจักษุที่เขาเล่นเรื่อง เปลือกตาโดยเฉพาะได้ที่อยู่ใกล้ๆเรา นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก่อนจะแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไว้ในหัวใจพรุ่ด้วยนะครับหนึ่งช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับสองหรือสามช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ